ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ นี่ วิธีตัดเหน็บในหลังรองทรงนะครับเนี่ยคือเหน็บในอย่างนี้ครับเนี่ย ใช้เบอร์2เป็นตัวเดินมาปื๊ดหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน แล้วก็เอาเบอร์1เนี่ย ขึ้นอีกปื๊ดปื๊ดอย่างนี้ครับเนี่ย ขึ้นอย่างนี้ นี่ให้ดูนะครับชาวเน็ต เขาถามมาว่าเหน็บใน เปิดเหน็บในเปิดข้างเนี่ย หลังใบหูเราก็เอาเป็นลูกสี่เหลี่ยมอย่างนี้นี่คือหนึ่ง ด้านหลังใบหูก็ให้มันเป็นฉากอย่างนี้ด้านหน้าก็ให้มันเป็นฉากกับตัวนี้ แล้วตรงนี้ก็เอาเบอร์1เก็บ ฝั่งนี้เขาจะเอาเป็นรองทรง กลางๆต่ำๆเขาก็ทำอย่างนี้ด้านหลัง แล้วเวลากึบ เราก็กึบอย่างนี้ครับ ปึ๊บ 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 แล้วเอามีดโกนนี่ลากซ้ำนิดนึง ทำตามแนวที่เราขึ้นไว้นี่ให้ได้ฉากแล้วก็วางมีดให้ตรงกับเส้นอย่างนี้กึก กึก กึกกึก กึกอย่างนี้ก็วางมีดซ้ำไปกึก กึกกึกอันนี้คือวิธีสาธิตเหน็บในทำเส้นสองเส้นหลังรองทรง ดูด้านหลังนะครับผมจะทำให้ดูนิดนึงตรงนี้ คำว่ารองทรงด้านหลัง เอา 0.5 มาเลยอย่างนี้ เอา 0.5 มาทำเป็นรองทรงต่ำ เอาติ่งหูติ่งหูนะ อย่างเงี้ย เผิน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 ขึ้นอย่างนี้แหละครับ เผินหน้า 30 องศา หน้าปัตเตอร์เลียนเนี่ยเผินขึ้น 30 องศาอย่างนี้ แล้วเราก็ทำเส้น อย่างนี้
โอ้
เราทำเส้นอย่างนี้ ครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับปัตเตอร์เลียนเนี่ยเผินขึ้น 30 องศาอย่างนี้ แล้วเราก็ทำเส้น อย่างนี้
โอ้
เราทำเส้นอย่างนี้